กลิ่นหอมบุญของเวียงกาหลง ในดินแดนที่ชื่อว่าเวียงกาหลง กลิ่นเทียนหอมแม่กาหลงลอยอวนในอากาศ ใครได้กลิ่น ใจจะสงบลงอย่างประหลาด
เทียนหอมแม่กาหลง กลิ่นแห่งการตื่นรู้ เชื่อมโยงจิตกับตำนานพระพุทธเจ้าห้าพระองค์
ทุกเช้า ทุกเย็น ชาวเวียงกาหลงสวดมนต์บูชาแม่กาเผือก เป็นแบบอย่างของผู้เดินทางสู่ยุคพระศรีอริยเมตไตร
ในความเงียบคือการฟังเสียงภายใน ในกลิ่นเทียน คือการปลุกจิตให้ตื่น
เทียนหอมแม่กาหลง หนึ่งในปริศนาแห่งเวียงกาหลงที่ชวนคุณ มาสัมผัสด้วยใจที่สงบ ปริศนาแม่กาหลง กลิ่นแห่งปัญญา แสงแห่งการตื่นรู้ Suvarnabhumi Legacy